วัดอรุณราชวรารามเตรียมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดอรุณราชวราราม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม มอบหมายให้พระวชิระรัตนาภรณ์ เลขานุการวัดอรุณราชวราราม เป็นประธานในการประชุม โดยมีองค์กรภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐเอกชน อาทิกองทัพเรือ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมเจ้าท่า สถานีตำรวจนครบาล บางกอกใหญ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเขตบางกอกใหญ่เป็นต้นร่วมในการประชุม ทั้งนี้พระวชิระรัตนาภรณ์ เลขานุการวัดอรุณราชวรารามเปิดเผยถึงความพร้อมในการรองรับผู้ร่วมกิจกรรมว่า วัดอรุณราชวรารามเตรียมสถานที่ตลอดจนระบบระเบียบเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ร่วมงาน ทั้งยังเตรียมขวดน้ำมนต์ ห้าพัน ขวด จากการได้สวดมนต์ข้ามปี และปฏิทินเพื่อมอบเป็นของขวัญรับมงคลปีใหม่ พิเศษในปีนี้ได้ร่วมบูรณาการหลายภาคส่วน ทำให้งานสวดมนต์มีความงดงามจากแสงไฟ อารามอารามของกรมการศาสนาประดับประดาตลอดทั้งคืนด้วย
วัดอรุณราชวรารามเรา เตรียมพร้อมสำหรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่มีกิจกรรมที่สุดแสนพิเศษของคนไทยเราก็คือกิจกรรมจะสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธวัดอรุณราชวรารามก็เช่นทุกปี ในเวลาภาคกลางคืนโดยกิจกรรมเรามีงานหลายงานที่หลายหน่วยงานมาร่วมจัดทั้งกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาหรือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้ร่วมกับหลายวัดเพื่อส่งเสริมกิจกรรมเตรียมไว้ต้อนรับพุทธศาสนิกชนทั่วไปวัดอรุณราชวรารามเราก็เช่นกันแม้งานบูรณะพระรามจะเห็นว่าเรากำลังทำอยู่หลายที่หลายส่วนแต่เราก็ไม่ลืมกิจกรรมนี้โดยเฉพาะส่วนที่ดูแลพี่น้องพุทธศาสนิกชนขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมกันมาสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยวิถีพุทธที่เราจะได้เห็นความงามขององค์พระปรางในเวลาค่ำคืนที่เราจะได้ร่วมกิจกรรม เอาบุญเอากุศลด้วยกันภาษาโบราณว่าเอาอิติปิโสเข้าตัวเอานะโมเข้าตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลของปีใหม่นี้